สวัสดีครับ ผมเซลล์ป๊อป วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอ หนึ่ง คัน เป็นคันนี้เลยครับ ISUZU D-MAX ปี สองพันสิบเก้า สี่ ประตู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้สนนราคาที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวรถกัน เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด เดี๋ยวเราไปชมด้านในรถว่าฟังก์ชันตัวรถมีอะไรกันบ้างครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถกันดีกว่าครับ อ่า คันนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นสีดำสลับสีแดง ตัวเบาะที่นั่งเป็นเบาะผ้า แล้วก็มาด้วย หก เกียร์ครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า โอเคครับ เราชมภายในกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมส่วนของเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อ่า จากโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยถอด เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีแต่งเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยท่ออินเตอร์คูลเลอร์ที่เป็นท่อสแตนเลสนะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ เข้ามาชมในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เซลล์ป๊อปยินดีจัดให้ครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่น โปรช่วยผ่อน สามพัน หก เดือน แล้วก็แม็กยางใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ